ส่วนข่าวต่อไปนี้ก็เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครเช่นเดียวกันพ่อตาเนี่ยนะแค้นนะครับแค้นลูกเขยมานานทะเลาะกันเป็นประจำเลยสุดท้ายวันที่มันแตกหักก็คือว่าพ่อตาใช้มีดเนี่ยจ้วงแทงลูกเขย จ้วงแทงลูกเขยจนกระทั่งลูกเขยเนี่ยเสียชีวิตนะครับและก็หลบหนีไปล่าสุดพ่อตา ไปมอบตัวกับตำรวจแล้วเหตุนี้เกิดตอนประมาณสักหกโมงเย็นเศษๆของเมื่อวานนี้ตำรวจสน.โชคชัยครับพร้อมกับตำรวจพิสูจน์หลักฐานแล้วก็อาสาสมัครกู้ภัยเนี่ยเข้าตรวจสอบเหตุเขาบอกว่ามีชายถูกทำร้ายร่างกายด้วยมีดถูกแทงอยู่ที่กลางถนนในซอยลาดปลาเค้าสิบอยู่ในเขตลาดพร้าวในกรุงเทพมหานครครับในที่เกิดเหตุพบศพนายพิษณุเหมติรันดรอายุ สี่สิบสอง ปีนอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ที่บริเวณกลางถนนเนื่องจากว่าถูกมีดปลายแหลมเนี่ยปักคาอยู่ที่หลังหนึ่งแผลว่าอย่างนั้นโดยผู้ตายเนี่ยแต่งกายใส่กางเกงขาสั้นตัวเดียวใส่เสื้อนะครับเนี่ยตัวตัวเดียวเช่นเดียวกันข้างศพเนี่ยพบโทรศัพท์มือถืออยู่หนึ่งเครื่องเบื้องต้นทราบว่าผู้ตายเนี่ยพักอยู่ในบ้านหลังหนึ่งในซอยลาดปลาเค้าสิบนะครับโดยก่อนหน้านี้ผู้ตายเนี่ยได้มีปากเสียงทะเลาะกับพ่อตาอยู่บ่อยครั้งทราบชื่อพ่อตาคือนายไพโรจน์จ่าพลอายุหกสิบเจ็ดปีจนกระทั่งมาช่วงเย็นในวันเกิดเหตุมีปากเสียงกันอีกและก็เป็นการทะเลาะกันอย่างรุนแรงพ่อตาก็เลยใช้มีดแทงนายพิษณุซึ่งเป็นลูกเขยนะครับพอแทงเสร็จปั๊บลูกเขยเนี่ยวิ่งออกมาจากตัวบ้านแต่ว่าเป็นล้มลงเสียชีวิตอยู่ที่กลางถนนอย่างที่ว่านี้หลังก่อเหตุพ่อตานายไพโรจน์เนี่ยได้หลบหนีออกจากบ้านไปนะครับล่าสุดเนี่ยนะครับนายไพโรจน์พ่อตาที่ตกเป็นผู้ต้องหาเนี่ยได้เข้ามอบตัวกับตำรวจนะครับแล้วก็ให้การรับสารภาพโดยบอกว่าเก็บกดเพราะว่าลูกเขยเนี่ยเป็นคนเกเรและก็ชอบดื่มเหล้าและก็เสพยาเสพติดด้วยที่สำคัญเนี่ยลูกเขยเนี่ยทำร้ายลูกสาวว่าอย่างนั้นซึ่งก่อนเกิดเหตุก็บอกว่าผู้ตายพยายามจะเข้าไปทำร้ายภรรยาของตัวเองก็คือลูกสาวนั่นแหละนะครับ
ครับ
จึงทำให้พ่อตาเนี่ยไม่พอใจแค้นตัดสินใจใช้มีดแทงลูกเขยตายอย่างที่ว่านี้
อืม
นะครับก็เป็นหน้าที่ของตำรวจจะตรวจสอบเรื่องของพ่อตากันต่อไป
อ๋อ